เฮ้ยร้อนจังเลยอ่ะ น้ำไหม น้ำเหรอ ขอบคุณนะ
เฮ้ยยี่ห้ออะไรอ่ะลืมดูเลยยี่ห้ออะไรหรอ
น้ำดื่มตา bnk48
สวัสดีครับ Netventure นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตสินค้าใหม่ๆนะฮะจากงาน tradingmarket ที่จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่มีขายของกันมากมายเลยนะ แล้วก็มี trade zone อะไรด้วยนะครับ มี high touch ด้วยใช่ไหม คราวนี้เรามาพบกับสินค้าที่เป็นของ New ก่อนเลยนะครับ แน่นอนว่าช่องนี้มีของ New แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ แต่อาจจะไม่ครบขาดไปอย่างหนึ่งก็คือ คลิป อะคริลิกนั่นเองนะครับ ซึ่งหาไม่ได้เลยจริงๆนะฮะราคาก็เท่าที่ทราบก็คือสูงนิดนึงนะครับ โอเค เรามาพบกับของแรกกันก่อนนะฮะสำหรับคนที่ซื้อสินค้าเกิน 1,000 บาท จะได้รูปพิเศษ 1 ใบ และเราก็ได้รูปนี้มาแล้วครับ นี่รูปนิวนะฮะ คือผมไม่ได้ไปงานนี้นะ แต่ผมก็หาซื้อมาจนได้นะครับ อันนี้ราคาที่ได้มาก็ประมาณ200กว่าบาท นะครับจำราคาแน่นอนไม่ได้ละ นี่ จะเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็รูปนี้แหละเป็นรูป standee ด้วย นะฮะซึ่งมีคนได้ไปแล้วอยู่ในที่บ้านนิวนั่นเอง เยี่ยมมาก นะครับ นี่น่ารักนะดูใกล้ๆนะครับ นี่ โอเค ต่อมาก็จะเป็น สินค้าใหม่ล่าสุดก็คือ หนังสือเลือกตั้งนะครับ GE นั่นเอง ซึ่งผมก็ซื้อไว้เล่มหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เพิ่งสั่งมา Official ส่งเร็วมาก เดี๋ยวจะมารีวิวตอนต่อไปนะครับ เอาละก็จะได้รูปนี้นะ รูปแถมจากหนังสือเลือกตั้งนั่นเอง นิวกับอันดับที่ 21 นะครับ มาพร้อมกับฉากสีฟ้าแล้วก็ trophy นะฮะ รางวัลตัวนี้นั่นเอง นี่ สวยงามเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสินค้าใหม่เช่นกันจะเป็น ผ้ากันเปื้อนนะฮะ แล้วก็มีแผ่นความร้อนอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้ละถ้าใครที่พีในงานเนี่ยก็จะได้ รูปพิเศษนะครับ1ใบ ส่วนถ้าของมาส่งแล้วก็จะมีรูปอีก1ใบนะฮะ อันนี้ได้รูปพิเศษมาก่อนก็คือเป็นรูปนิ้วนั่นเองนี่นะครับ นี่ก็คือสินค้าของเขาก็คือผ้ากันเปื้อนนะครับ Have a nice meal นี่ นะครับน่ารักทีเดียว ชุดนี้เป็นชุดที่คุณไข่ ตัดให้ทุกคนเลยนะครับ น่ารักมาก ต่อด้วยสินค้าใหม่อีกเช่นกันเป็น photo set นะครับ นี่ คอม3ใบก็มานะครับ อันนี้นะฮะเป็นเต็มตัว แต่รูปนี้ดูเหมือนหน้านิวลอยๆยังไงไม่รู้อะ ฮะโอเคไม่เป็นไรแต่ก็น่ารักนะครับ รูปต่อมาก็เป็นอันนี้ นี่แอคนี้น่ารักทีเดียว แล้วก็ นี่ครับ น่ารักมาก เซตนี้นะฮะ Have a nice meal โอเค อันนี้ก็ประมาณราคาสินค้าของนิวทั้งหมดนี่ประมาณ200นิดๆนะครับ ยกเว้นใบนี้นะครับ ก็จะแพงนิดนึง อันนี้ก็ อีกเรทหนึ่งนะฮะ 3ใบนี้ก็จะเป็นแบบมากกว่า200อ่ะ นะ สุดท้าย เป็นอันนี้ครับที่รองแก้วนะฮะ เซตเดียวกัน Have a nice meal ถือสตรอเบอรี่กับขนมนะฮะ คุกกี้ นี่ ทั้งหมดนี่สั่งซื้อมาหมดแล้วนะฮะไม่ได้ซื้อในงานเลยเพราะไม่สะดวกไปนะครับ นี่ ก็ยังไม่พอนะครับ พอดีว่าเห็นราคาน่าสนใจก็เลย สั่งมาอีกนะครับ ก็เป็นอันนี้เลย ฟอนต์นะครับ <laughs> นี่วันนี้น่ารักมากเลยรูปนี้ นะครับ ฟอนต์ นี่ด้วย น่ารัก นี่นะฮะ3ใบ ว้าว ชอบมากชอบมาก เซตนี้สวยดีนะครับ ชอบ ยังไม่พอครับมีอีก <laughs> นี่เพิ่งสั่งมาของ ก่อนนะครับ นี่อันนี้ใบนี้ไม่แพงนะ ประมาณ100เดียว นะครับ ก็ มีอันนี้ด้วย photo set สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเซตนี้ นี่นะ3ใบ อันนี้ก็ประมาณ100กว่าๆนะฮะถ้าจำไม่ผิดไม่เกิน100นะครับของก่อน ไม่แพง อันนี้ก็มีอีกนะครับยังไม่หมด ก็อันนี้ของน้องจ๋า ผมว่าจ๋าเซตนี้สวยดีนะฮะก็เลยซื้อมาด้วย ราคาก็ไม่เกิน100นะฮะถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจเท่าไหร่ นะครับ นี่3ใบ น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ น่ารักดี ผมไม่ได้โอชิน้องจ๋าเท่าไหร่แต่ว่า ก็ถ้าเปิดเจอก็เก็บนะครับแต่อันนี้น่ารักจริงๆเซตนี้แล้วก็อันนี้ก็มีแถมมาอีกนิดนึงนะครับฟาบ นะฮะรุ่น3ที่น่าจับตามองนะน้องโยเกิร์ตนะครับ ผมว่าน้องเขายิ้มมีความจริงใจดีนะ <laughs> โอเค มาเนี่ยก็3ใบนะครับ กินขนมจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่นะฮะ น่ารักดีเนาะอันนี้ได้มาราคาประมาณ200มั้งครับ250นะฮะ นี่ สั่งมาทีเดียวเลยจากร้านเนี่ยน้องจ๋าน้อง โยเกิร์ต น้องก่อนเนี่ยฮะมาพร้อมๆกันเลย ราคาค่าส่งไม่แพงนะครับส่วนของฟอนต์นี่มากับนิวมั้งครับใช่มากับนิวส่วนหนังสือเลือกตั้งเดี๋ยวเอาไว้ตอนต่อไปค่อยมาชมกันว่าเราจะเปิดได้อะไรนะครับรูป ซื้อมา 1 เล่มถ้วนๆเลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ กับสินค้าจากงาน Trading Market นะฮะพบกันใหม่คราวหน้ากับช่อง Netventure 24 และเพจ Netventure นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ